วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยาสัประยุทธ์ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับวิทยาสัประยุทธ์ของเราเกิดขึ้นได้ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีและก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของน้องๆระดับมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศที่จะมาแสดงความรู้ความสามารถบนเวทีแห่งนี้นะครับนั่นคือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเข้มข้นอย่างมากนะครับเพราะว่าเราจะได้ทีมสุดท้ายแล้วที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของสายภูผากันแล้วนะครับระหว่างโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงรายและโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาจังหวัดสุโขทัย
วันนี้จะเป็นการสับประยุทธ์กันระหว่างจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายกับสวรรค์อนันต์วิทยาซึ่งจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายผ่านเข้ารอบมาด้วยการใช้ไฟฟ้าสถิตจุดเทียนวันเกิด และสวรรค์อนันต์วิทยาเพิ่มพลังช้างของเล่นให้ลากซุงที่มีน้ำหนักถึงร้อยกิโลกรัมได้ ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครมาลุ้นกันครับว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยโจทย์สุดหินของเราในวันนี้ก็คือ แยกน้ำจากผลไม้ให้ได้น้ำใส ผู้แข่งขันต้องสร้างชุดอุปกรณ์แยกน้ำออกจากผลไม้และทำให้น้ำที่ออกมานั้นใสและได้ปริมาณมากที่สุดโดยที่ชุดอุปกรณ์ต้องทำงานต่อเนื่องกันซึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องสร้างอุปกรณ์ในการชั่งน้ำหนักของผลไม้ขึ้นมาเองโดยที่ทางรายการจะจัดเตรียมน้ำปริมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรไว้สำหรับนำมาใช้เป็นน้ำหนักในการคาดคะเนน้ำหนักของผลไม้และผู้แข่งขันมีโอกาสตรวจสอบผลการชั่งได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นในการชั่งน้ำหนักของผลไม้รวมกันนั้นต้องมีน้ำหนักไม่เกิน ห้า กิโลกรัมซึ่งสามารถคาดเคลื่อนได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กรัมและหากทีมไหนมีค่าความคาดเคลื่อนเกินกว่า หนึ่งร้อย กรัมจะถูกตัดคะแนน หนึ่ง คะแนนจากคะแนนผลสำเร็จของการทดลองที่แต่ละทีมจะได้รับและจะต้องถูกปรับน้ำหนักของผลไม้ที่นำไปใช้เหลือเพียง สี่ กิโลกรัมโดยต้องเลือกผลไม้ชนิดต่างๆได้ตามต้องการแต่ต้องไม่เกินชนิดละ สอง กิโลกรัม กรรมการของเราในวันนี้ดีเจพลากุ้งดีเจและพิธีกรชื่อดัง ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทและอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬา ดรวิทูลชื่นวชิรสิริบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
พร้อมไหมครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้ครับ
มาเริ่มกันที่จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายนะครับโดยทีมนี้ได้ผู้ช่วยก็คือพี่ดีเจเจมส์นะครับ
สวัสดีกระเจ้าคนเหนือกระเจ้าเดี๋ยวอยู่กับพี่เจมส์เหมือนเช่นเคยนะครับ
เราไปดูกลไกการแยกน้ำผลไม้ให้เป็นน้ำใสของทีมนี้กันครับ
กลไกของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนของการชั่งเนื่องจากเราต้อง จำกัดปริมาณผลไม้ที่ใช้
อ่ามีชั่งก่อนหนึ่ง
ชั่งครับแล้วสองคือการคั้น
คั้นครับ
นะครับคือเอาผลไม้เนี่ยเอาน้ำออกมาให้ได้แต่น้ำเนี่ยต้องขุ่นมีสีใช่ไหมครับ
ใช่
และอันสุดท้ายคือการกลั่น
กลั่น
เพื่อจะให้มันใสกิ้งเลย
อ่าสามอย่างนะฮะชั่ง คั้นกลั่น
ทีมนี้แบ่งเป็นสามขั้นตอนนะครับชั่งคั้นกลั่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคั้นกันก่อนเลยนะครับ
เราก็จะตัดท่อ พี วี ซี เลือกเราเลือกเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักหกนิ้ว
อืม
นะครับแล้วประมาณนี้
ท่อ พี วี ซี หกนิ้ว
ครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเลือกแผ่นไม้ มาสองแผ่นมาประกบหัวท้ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนด้านด้านข้างของท่อ พี วี ซี เราก็จะเจาะรู เพื่อสำหรับใส่ผลไม้เข้าไปได้แล้วส่วนข้างบนเนี่ยครับเราก็จะมีตัวของสกรูไว้ไว้ใช้ในการสำหรับ
เจาะรู
ข้างล่างนี้เราก็ต่อกับแผ่นแผ่นเหล็กก็ได้หรือว่าแผ่นไม้ก็ได้ครับ
ครับ
แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นแขนสำหรับปั่นมัน แล้วเวลาปั่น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 มันก็จะกดตัวผลไม้ออกมาแล้วก็อะไรก็น้ำออกมาเนี่ยครับ
อ๋อ
การคั้นระบบก็ดูไม่ยุ่งยากมากนะครับ
หม้อตรงนี้ก็คือเราจะทำการเจาะรูจากเอ่อเอาน้ำผลไม้ที่คั้นได้จากขั้นตอนที่สองเมื่อกี้
ครับ
ครับผม
น้ำก็จะวิ่งเข้ามาเข้ามาในหม้อ
อ่าครับผมได้น้ำผลไม้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไฟนะครับเป็นตัวทำให้มันเดือดแล้วก็เกิดไอน้ำขึ้นไประเหยครับ
อ๋อเราต้องการให้มันเป็นใสใช่ป่ะแล้วมันโดนความร้อนมันก็เกิดเป็นไอเป็นไอขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งตามท่อนี่ก็คือสิ่งที่เราได้คือน้ำผลไม้ที่ใส
แม่ วิธีที่จะทำน้ำผลไม้ให้ใสของทีมนี้ถือว่าฉลาดมากครับเพราะว่าการกันนี้จะได้น้ำที่ใสมากเลยทีเดียว
มันจะเป็น
อันนี้เราจะวัดกระดานไม้ทำอะไรครับ
เป็นส่วนของเครื่องคั้นครับ
ส่วนของเครื่องคั้น
ใช่ครับ
วัดแล้วให้พี่ช่างเข้าไปตัดโครงไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วัดเสร็จก็ให้ทีมช่างของเราตัดไม้ตามแบบที่ได้วัดเอาไว้นะครับกลับมาดูทีมสวรรค์อนันต์วิทยากันบ้างนะครับว่าคิดกลไกแบบไหนที่จะใช้คั้นน้ำผลไม้
น้ำผลไม้เนี่ย เราก็ต้องคิดวิธีการที่จะสร้างเครื่องคั้นมาก่อนครับ
เครื่องคั้น
อ่าใช่เครื่องคั้นเราก็จะไม่ยากเลยครับผมใช้หลักการธรรมดาคือเราจะมีท่อนะครับ
ครับ
จะเป็นปลาย ลักษณะนี้
ครับ
นะครับอ่าแล้วตรงนี้นะครับผมเราจะมีเกลียว
ครับ
จะมีลักษณะเป็นแท่งเหล็กที่มันเป็นเกลียวนะครับ
ครับอ๋อ
อันนี้อยู่ข้างในหมดเลยครับ
เหมือนที่ฉีดอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ลักษณะนั้นแหละครับ
อ๋อ
และเกลียวเนี้ยก็จะติดกับแท่งเหล็กอีกทีหนึ่งสำหรับบดผลไม้
สำหรับบีบผลไม้
ใช่สำหรับคั้นมันไปเวลาเราคั้นไปนะครับผมน้ำผลไม้ก็จะออกมาในส่วนที่เราเจาะรูไว้
ครับหลังจากคั้นแล้ว
ใช้การกรองนะครับ
การกรอง
กรองน้ำ
ครับ
ก็จะมีคอลัมน์กรองเหมือนเป็น ขวดนะครับทำมาจากขวด
อ่าเหมือน
ต่อต่อกันไป
อารมณ์เหมือนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์นะนะ
ครับใช่ครับ
ที่แบบเราทดลองตอนเด็กๆประมาณอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็จะใช้ขวดต่อๆกันนะครับ
ครับ
ให้กรองมาหลายๆทอดมันจะได้ใสตอนนี้ก็เป็นน้ำสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับผม
การทำน้ำให้ใสของทีมนี้ก็คือใช้วิธีการกรองนะครับซึ่งจะแตกต่างกับจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายที่ใช้การกลั่นนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าวิธีไหนจะได้ผลดีกว่ากันนะครับต้องรอลุ้นกันเลยครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่มีเครื่องชั่งให้ด้วย
ใช่ครับ
ไอ้นี่เลยทำไงฮะ
ก็เราต้องสร้างเครื่องชั่งเองครับ
ก็คือเป็นเครื่องชั่งอีกหนึ่งอย่าง
ครับเครื่องชั่งอีกหนึ่งอย่างครับ
อืมวิธีการ
ผมจะใช้ลักษณะของถุงน้ำอาจจะว่าจะใช้ถุงเลือดนะครับที่ใส่เลือด
ถุงที่ใส่เลือด
ครับ
เวลาเขารับบริจาคอะไรประมาณนั้น
ครับใช่ครับถุงเลือดมันจะมีสายท่อติดกับ
ครับ
ท่อติดกับถุงใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมก็จะขดขึ้นไปข้างบนประมาณนี้ครับ
ครับ
ถุงเลือดตรงนี้จะใส่น้ำนะครับตรงนี้ใส่น้ำพอเราใส่น้ำเข้าไปในนี้ปุ๊บเราใส่น้ำเต็มใช่ไหมครับพอเรากดน้ำเข้ามา
ครับ ครับ
เอาเอาของอะไรก็ได้มาวางบนถุงน้ำ
มาทับไว้
ทับไว้
มันจะก็
น้ำก็จะขึ้นไปข้างบน
ครับ
ใช่ตรงนี้ผมก็ใช้หลักการตรงนี้เป็นเครื่องชั่งเทียบครับเรารู้ว่าน้ำอะครับมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นน้ำหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะหนักหนึ่งกรัม
ครับ
หรือพูดให้ง่ายๆก็หมายความว่าน้ำหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองครับ
เสร็จแล้วก็เทน้ำเก็บไว้หนึ่งกิโลนี้เอาผลไม้มาชั่งแทน
ครับ
แล้วก็ดูค่านี้แล้วก็จะได้ผลไม้
เท่ากัน
เท่ากันก็จะได้ผลไม้หนึ่งกิโลครับ
ครับผม
แค่นี้แหละครับกลไกของเราง่ายๆ
การชั่งน้ำหนักของทีมนี้ใช้การเปรียบเทียบกับน้ำหนึ่งลิตรก็จะเท่ากับผลไม้หนึ่งกิโลกรัมนั่นเองครับและก็เริ่มลงมือทำกลไกการคั้นน้ำกันก่อนเลย
ลงประมาณ
ที่จะเวลามันจะได้หมุนอย่างนี้ครับโอเคอยากได้อะไรบ้าง
ตอนนี้ต้องการเอาเอาท่อก่อนตัดท่อขนาดนี้
ท่อนะครับ
ครับตัดท่อ
ตามตามที่ mark ไว้
แล้วก็ตัดท่อเหล็ก
ทีมช่างก็ช่วยน้องๆในเรื่องการตัดท่อนะครับเพราะว่าเกรงจะเกิดอันตรายได้ในการใช้เครื่องมือนะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับว่าอุปกรณ์ที่คิดมานั้นจะใช้ได้จริงหรือไม่ช่วงหน้าติดตาม สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เดี๋ยวเราลองมาประกอบร่างคร่าวๆก่อนที่เราจะทำนะก็คือสมมุติว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวที่เราจะเอาไว้ทำใช่ป่ะแล้วก็มีตัวแกนเหล็กด้านใน
ค่ะตัวสำคัญไปก็คือตรงที่เป็นสกรูครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะสกรู
ครับใช่ครับ
ที่ห้องสถาพันวัสดุกันไปลุยเลยเร็ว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 เวลาเราน้อย วิ่งล้มไม่ต้องลุกเร็ว ไปเลยครับไปเลยครับ นี่ครับ
น้องๆต้องรีบหาให้เจอโดยเร็วนะครับจะมัวมาเสียเวลาหาแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าจะต้องรีบกลับไปประดิษฐ์กลไกต่อให้เสร็จนะครับ
เราไปดูของเราครับ ที่เหล็กตันนะ
ดูเหมือนว่าจะเจอของที่ต้องการแล้วนะครับแต่ต้องลงไปตอบคำถามให้ถูกต้องซะก่อนถึงจะได้ของที่ต้องการไป
คำถามนะครับถามว่าการกินอาหารประเภทผักและผลไม้จำนวนมากนะครับจะช่วยในเรื่องใดโดยตรงครับแต่ผมมีช้อยให้เลือกสองข้อนะครับข้อหนึ่งนะครับ ผิวพรรณสดใสและเปล่งปลั่ง ข้อสองนะครับช่วยทำความสะอาดลำไส้ครับ ปรึกษากันได้เลยครับอืม
ว่าไงอ่ะ
เรานะเราในส่วนตัวนะคิดว่าอย่างเวลาเรากินผักอะไรเงี้ยที่จริงคือเราไม่มีเอนไซม์สำหรับย่อยเซลลูโลสในผักใช่ปะเวลาเรากินมันก็จะไปเป็นกากมากกว่า
ครับ
กากจริงๆ
เป็นกากอย่าอย่าเน้นกากที่หน้าพี่
ครับผมก็เวลาเป็นกากแล้วเร็วเวลาเรากินเข้าไปมันก็คล้ายๆกับว่าไปผ่าน
อืม
อ่า
น้องๆต้องตอบแล้วนะครับ น้องๆจะตอบว่า
ขอตอบว่าช่วยไปทำความสะอาดลำไส้ครับ
น้องๆตอบว่าช่วยทำความสะอาดลำไส้นะครับและคำตอบนะครับ
โอ้ยใจเย็นครับ
คำตอบนะครับ
ครับ
ถูกต้องครับ ครับเชิญน้องๆเลยครับขอบคุณครับ
และทีมนี้ตอบถูกครับรับของที่ต้องการไปแล้วครับเราไปดูสวรรค์อนันต์วิทยากันบ้างนะครับว่าทำไปถึงไหนกันแล้ว
เราจะเราใช้จะใช้ขนาดขวดเท่ากันใช่ไหมหรือว่า
ครับแม่กำลังช่วยกันทำเครื่องกรองน้ำผลไม้กันอยู่ขมักเขม้นเลยทีเดียวครับ
ต่อไปเราจะทำตัวกรองเลยไหมเพราะเรายังไม่ได้โครงสร้างอะไรเลย
อ่า
เราไปหาผ้าสำลี
ถ้าเกิดห่อชั้นเดียวมันคงกรองไม่ได้แน่เลยเนาะห่อลักษณะนี้ดีไหม ม้วน ใช่ป่ะ แล้วก็มัดปลาย ให้น้ำมันจะได้เป็นหยดออกมา มัดมัดให้อยู่แน่นก่อนข้างบน
ปึ๊บอ่า
รอกันนะ นี่ยังไม่ได้ใส่
อ่ะ
ว้าวสูงมาก
เครื่องคั้นน้ำผลไม้ที่ให้พี่ๆทีมช่างมาช่วยเหลือก็ตัดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ลองประกอบดู ร่างนี้อ่ะ
เราทำที่กรองกันก่อน
เอาทำที่กรองก่อนมา
ใช้
อ้าวยังไม่เสร็จหรอกครับที่กรองน้ำผลไม้ของทีมนี้
activated carbon เนี่ย ตรงนี้
ไอ้ activated carbon อะไรของน้องนี่มันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ตัวนี้มันจริงๆแล้วนอกจากที่มันจะทำหน้าที่กรองหยาบหมายถึงกรองพวกกากได้แล้วครับมันยังดูดสารพวก สารสีและสาร
ครับ
ครับสารดูดสารสีได้ด้วย
อ๋อคนส่วนใหญ่เข้าไปทำอะไรฮะเนี่ย
ก็อันนี้อยู่ในเครื่องกรองน้ำครับ
อ๋อเหรอ
แม่สวรรค์อนันต์วิทยาใช้สารที่อยู่ในเครื่องกรองน้ำดื่มมากรองน้ำผลไม้นะครับไม่รู้ว่าน้ำที่ได้นั้นจะใสมากน้อยขนาดไหนไปดูจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายกันครับ
อันนี้คือจะประกอบร่างให้ดูก่อนว่าการทำงานคร่าวๆมันทำงานยังไง
ครับ
ใช่ไหม
หยิบอันนั้นมาให้หน่อยนั่นน่ะ
โอเค
ได้ละได้ละ
น้องๆก็ต้องมาตัดกระบอกใสเพื่อที่จะใส่ผลไม้เข้าไปนะครับ
อ่ะพี่ช่างมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
นี่เด็กๆเดี๋ยวเราต้องให้พี่ช่างเขาตัดอะไรนะ
เนี่ยครับ
อะคริลิกใช่ป่ะ
ครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่เจมส์ของเราก็ทำหน้าที่ผู้ช่วยได้ดีทีเดียวเลย
ไปจัดการลองประกอบนะ เบาๆนะครับ
กล้ามขึ้นเลยครับเนี่ย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับสำหรับเครื่องคั้นน้ำของจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย และก็ได้มาแล้วครับหม้อที่ใช้สำหรับกลั่นน้ำผลไม้ให้มีความใสครับ
โอเค
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะส้มของเราเนี่ยจะจะถูกขึงไว้ใช่ไหม
ครับจะจับผ้าไว้
มันยังไปได้อีกเยอะ อันนี้คือส้มสองผลนะ
เครื่องคั้นของทีมนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับก็เหลือแต่ขั้นตอนการกลั่นกับการชั่งแล้วล่ะครับกลับไปดูสวรรค์อนันต์วิทยากันบ้าง
ต้องไปหาไอ้เจ้าถุงเนี่ยนะฮะ ถุงเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาตรงนู้นกันเลยดีกว่านะครับไป
ทีมนี้ต้องการถุงเพื่อที่จะเอามาใช้ในการชั่งน้ำหนักนะครับถุงที่ทีมนี้จะใช้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักไม่มีนะครับจึงต้องไปหาเพิ่มเติมที่เดิมนะครับห้องสารพัดวัสดุครับคุณผู้ชม ถุงที่ทีมนี้ต้องการถือว่าสำคัญทีเดียวครับถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถชั่งน้ำหนักของผลไม้ได้
เกลือใช้ไม่ได้อะ โอ้ยเจอแล้ว ถุงเลือด
แม่ หาเจอได้อย่างไม่ยากนะครับทีมนี้ใช้เวลาในส่วนนี้น้อยมากครับ
เอาละครับน้องๆน้องๆต้องการเป็นถุงเลือดนะฮะเป็นถุงเลือดนะครับ แต่ก่อนที่น้องๆจะได้ของสิ่งนี้ไปนะครับน้องๆต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับคำถามถามว่า ทำไมนกแร้งจึงไม่มีขนที่หัวและคอครับ อ่า ผมมีช้อยให้เลือกนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคจากซากอาหารที่กินครับ อ่าและข้อสองนะครับช่วยระบายความร้อนบริเวณหัวและคอได้ดีขึ้นครับน้องๆปรึกษากันเลยครับ
เนี่ย สังเกตดูนะพฤติกรรมของการกินของนกแร้งปกตินกแร้งนี่ เป็นพวกชอบกินซากสัตว์ใช่ปะมันก็ต้องเอาหัวเนี่ย มุด เข้าไปกินใน มีเชื้อโรคมันอาจจะติดมาตาม ตามขนก็ได้แล้วถ้าเกิดมีขนนี้ก็ทำให้เป็นโรคก็ได้ แต่ไอ้ปัจจัยที่บอกว่าระบายความร้อนใช่ไหม ระบายที่หัวและคอถ้าเกิดมันจะระบายจริงๆก็น่าจะระบายทั้งตัวเลยเนาะหมายถึงไม่มีขนทั้งตัวเลยใช่
พิจารณาว่าเป็นน่าจะเป็น
ข้อหนึ่งครับ
ทางหนึ่งนะครับข้อหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับน้องๆตอบมาแล้วนะครับตอบข้อหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคจากซากอาหารที่กินนะครับ คำตอบก็คือ คำตอบนะครับ ถูกต้องครับโอ้โหครับน้องได้ของเลยครับ
ได้ถุงตามที่ต้องการไปแล้วนะครับข้ามกลับไปดูจุฬาภรณราชวิทยาลัยกันครับเห็นบอกว่ากำลังทำเครื่องชั่งผลไม้กันอยู่น้องๆจะต้องเลือกผลไม้ที่จะใช้คั้นได้ไม่เกินห้ากิโลกรัมนะครับเพราะตามโจทย์ที่เราให้ไปน้องๆจะต้องเลือกผลไม้ให้มีน้ำหนักห้ากิโลกรัมถ้าเกินห้ากิโลกรัมก็จะถูกปรับหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ฉะนั้นขั้นตอนนี้ถือว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียว น้องๆจึงต้องคำนวณให้ดีนะครับ เพราะว่ามีผลต่อคะแนนมาก
แล้วไม้นี้มันมีความหมายไงมันวัดได้ยังไงครับ
อ่าก็คือใช้ระบบของคานนะครับ ก็คือใช้เรื่องของความสมดุลนะครับ balance อันนี้เป็นน้ำที่
ทางรายการ
ทางรายการเนี่ยเป็นกติกาคือ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เราก็ถ้าวางอยู่ตรงนี้ปั๊บ แล้วน้ำหนักที่วางลงตรงนั้นก็จะเป็น หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมครับ เมื่อคานอยู่ในสมดุลก็คือขอบซ้ายขอบขอบขอบขวา
ก็เริ่มชั่งผลไม้กันแล้วครับ โดยใช้ทฤษฎีการชั่งด้วยคาน และถ่วงน้ำหนักอีกข้างโดยการใช้ความสมดุลนะครับ
ดีเลย
นี่คือ หนึ่งจุดสองห้า
อันนี้หนักกว่าแล้ว
ไหน
เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันตอนทดลองนะครับ ว่าจุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายจะสามารถเก็บ ยี่สิบ คะแนนเต็มในส่วนนี้ไปได้หรือไม่
ต้องมีต้องทำน้ำใส่น้ำเข้าไป
ใส่น้ำเข้าไป
ครับตอนแรกจะใส่น้ำไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแต่น้ำเขามีให้
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่เป็นสเกลบอกได้ว่าปริมาณไหนถึงจะ สองร้อยห้าสิบ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งน้ำออกไปเป็น ห้า ส่วนครับ
ห้าส่วน โอเค มา
ห้าส่วนเท่ากัน
แม่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ เพราะน้ำที่เรามีให้ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ถ้าตวงใส่ขวด ห้า ขวดในจำนวนเท่าๆกัน ก็จะได้น้ำขวดละ สองร้อยห้าสิบ ซีซีพอดีครับแม่สุดยอด
อันนี้ก่อน
ถ้าเกิดใส่ไปแล้วมันเราอาจจะมองไม่เห็นระดับของมัน เพราะน้ำมันมีสีใสอ่ะเราอาจจะเพิ่มสีในน้ำก่อน
โหเยอะนะ โอ้โห
โอ้
เป่าครั้งเดียวก็ได้เลย
เป่าแค่น้ำไหลมา โอเค
นี่ใช้การลักน้ำในการใส่เข้าไปในถุงเลือดนะครับ
ใช้ปากเป่าไหม
ปากเป่า
ใช้ปากเป่าอากาศก็เข้าไปอีกเดียว
นี่คือวัดเพื่อให้ได้หนึ่งกิโลนะ
ครับครับใช่
เพื่อหนึ่งกิโลแล้วจะได้ค่ากลางเอาไว้ ตรงนี้ยากมากกะจะใช้อะไรในการชั่งน้ำหนัก
ครับ
กะว่า
เนี่ยปล่อยไปพี่ปล่อยไปนี่แหละนี่คือค่ากลางว่าค่า
ความตั้งใจครับไม่ได้คุยกับเรา
แม่แหพี่ น้องๆเขากำลังมีสมาธิในการประดิษฐ์อยู่ครับ อย่าไปว่าเขาเลย
ต้อง mark ใช่ไหมครับว่าโลนึงมันอยู่ตรงไหนต้องรีบ mark เลยนะใส่น้ำที่มีทั้งหมดลงไป
น้ำขวดละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สี่ขวดก็หนึ่งกิโล
ขวดก็จะเป็นหนึ่งลิตร
หนึ่งโล
ซึ่งหนักหนึ่งกิโลกรัม
โอ้โห
ตามที่น้องๆเขาว่านะครับ เทน้ำสี่ขวดลงไปก็จะมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมพอดี แล้วก็ทำการ mark ตำแหน่งที่สายยางนะครับ ที่ถุงน้ำหนักของน้ำที่น้องๆเทนั้นดันขึ้นมา พอนำผลไม้มาวางแทนน้ำและให้น้ำในถุงดันน้ำขึ้นมาตามสายยางให้พอดีกับที่ mark ก็จะได้ผลไม้เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมพอดีครับ อันนี้เป็นการคาดคะเนของสวรรค์อนันต์วิทยานะครับ ไม่รู้ว่าเอาขึ้นตาชั่งจริง ๆ แล้วจะได้หนึ่งกิโลกรัมตามที่น้องๆเขาบอกหรือไม่
ทำไงดีอะ
เกินไหม
และกลไกของทีมนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันในช่วงทดลองครับว่าจะได้ผลเป็นอย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามการนำเสนอของทั้งสองทีมนี้กันครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับวิทยาสัประยุทธ์ในช่วงนี้คือการนำเสนอครับซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมากและทีมแรกที่จะนำเสนอได้แก่จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงราย
กติกาคือเราต้องจำกัดปริมาณของผลไม้ที่ใช้นะครับดังนั้นอย่างแรกเลยนะครับคือเราจะชั่งก่อนนะครับและอย่างที่สองคือการคั้นนะครับเอาน้ำออกมานะครับและอย่างที่สามการทำให้ใสเนี่ยเราเลือกใช้วิธีการกลั่นนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องชั่งที่เราเห็นได้ ในการชั่งอาจจะเป็นชั่งยาหรือชั่งอะไรทั่วๆไปนะครับก็จะมีระบบคานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกตุ้มนะครับที่สามารถเลื่อนได้อันนี้เป็นของเรานะครับคือของเรามีความละเอียดนะครับที่มีสเกลวัดนะครับอ่า
ส่วนต่อไปครับ
ครับสำหรับส่วนที่สองเรานะครับเราจะประยุกต์จาก เครื่องเครื่องกลที่เรียกว่าสกรูนะครับมาใช้ในการบดผลไม้นะครับซึ่งไอตัวผลไม้นี่เองนะครับเราก็จะเอาห่อในผ้าขาวบางนะครับซึ่งเราจะทำเป็นคล้ายๆเป็นไส้กรอกที่ขายที่ขายกันนะครับ
ไส้กรอกอีสานเลย
ประมาณนั้นนะครับ เมื่อเมื่อเราได้ทำการบรรจุผลไม้ในผ้าขาวบางเสร็จครับเราก็เลื่อนแล้วก็กดเลื่อนกดเลื่อนกดเลื่อนกด น้ำก็จะออกมาแล้วน้ำผลไม้ที่ได้จากการคั้นเราก็จะเอาผ่านกรวยนะครับแล้วก็ลงต่อท่อไปสู่กระบวนการกลั่นต่อไปครับ
เราใช้การทำปฏิกิริยาของด่างทับทิมที่อยู่ในครัวครับหวังว่าทุกคนคงจะรู้จักแล้วก็กลีเซอรอลนะครับ
เหมือนกับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจุดไฟก็ด่างทับทิมกับกลีเซอรอลเหมือนกัน
นั่นเองครับ
จุดมาปุ๊บเลยแล้วก็เดี๋ยวเกิดปฏิกิริยา
เมื่อไฟของเราติดแล้วนะครับ น้ำผลไม้ที่ ผ่านมาจากส่วนก่อนหน้านี้ก็จะค่อยร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้นจนกระทั่งเดือดเมื่อเดือดปุ๊บน้ำที่อยู่ในน้ำผลไม้อะก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นมาข้างบนนี่ครับ แล้วก็ไหลไปตามท่อตรงนี้ซึ่งตรงท่อตรงนี้เราได้ใช้หล่อเย็นครับโดยใช้ผ้า ม้วนกับก้อนน้ำแข็งเพื่อหล่อเย็นตรงนี้เพื่อให้ไอน้ำเนี่ยควบแน่นเมื่อไอน้ำควบแน่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้น้ำใส จากน้ำผลไม้ได้ครับผม
เสร็จกระบวนการเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
และนี่การนำเสนอของจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการตอบข้อซักถามของทีมจากฝ่ายตรงข้ามแล้วก็คณะกรรมการด้วยนะครับเริ่มจากโรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยาก่อนครับ
ความร้อนที่คุณให้นะครับมันต้องนานเท่าไหร่ครับเพราะว่าการกลั่นนี้ไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆเลยนะครับ
ที่จริงก็เป็นปัญหาของเราก่อนหน้านะครับเราก็เลยเลือกใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ถึงสี่ตัวครับผมแล้วก็รีบๆคั้นลงไป รีบๆคั้นรีบๆทำครับรีบๆคั้นน้ำแข็งที่เราโปะไว้เพื่อควบแน่นก็จะเพิ่มความเร็วขึ้น
ในการกันออกมาเป็นหยดน้ำ
ซึ่งซึ่งเราได้ทดลองก่อนแล้วว่าแบบไฟนี้ครับมีความแรงมาก
ผมมองเห็นจุดอ่อนอีกนิดนึงอ่ะของของระบบของเราไอ้เรื่องไอ้เรื่องการติดไฟพอเราหมุนครั้งแรกให้บี้ครั้งแรกเลยเนี่ยซึ่งน้ำอาจจะยังไม่พอแต่ไฟลุกแล้ว ระหว่างที่ไฟลุกอ่ะเราก็บอกเองด้วยว่าไฟเนี่ยมันพลุ่งพล่านมากซึ่งพอเตามันร้อนปุ๊บอ่าวข้างๆที่กลไกต่างๆที่ติดกับมันก็จะละลายไหมเทปต่างๆที่เราไปพันเนี่ยได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้เอาไว้ตอนต้นไหมครับ
ผมคิดว่ามันสามารถทันที่จะ ที่ที่ความร้อนจากเออสามารถทนความร้อนได้จากจากการเผา
ไอ้ที่บอกว่าคิดว่ามันจะสามารถทนความร้อนได้นี่คิดเล่นๆหรือว่าทดลองจริงๆ
ทดลอง ทดลองมาแล้ว
อ๋อลองมาแล้วมั่นใจมั่นใจจากการทดลองที่ผ่านมา
เพราะถ้าเกิดไอ้ตรงที่เชื่อมท่อที่มันนำน้ำผลไม้เข้ามามันหลุดนี่ก็หมดกันเลย
ก็จบเลยนะฮะน้ำส่วนต่อไปก็เข้ามาไม่ทันด้วยนะครับนี่คือจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงราย เชิญครับ อ่ะมาถึงทีมต่อไปครับสวรรค์อนันต์วิทยาจังหวัดสุโขทัย
สำหรับปัญหาเรื่องเครื่องชั่งนะครับผมได้รับโจทย์มานี่คือผมคิดว่า มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเด็กจนโตนี่ผมไปร้านขายยานี่ผมเห็นเครื่องชั่งแบบคานใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เขาจะมีมวลแท่งมวลนะครับ
แบบเมื่อกี้ที่ทีมเพื่อนให้นำเสนอเลยนะฮะ
เอามาวางไว้ด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งจะไว้ใส่ยาใช่ไหมครับว่าเขาจะชั่งยายาจีนอะไรอย่างนี้ใช่ครับมันค่อนข้างจะเบสิกครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเรียนวิทยาศาสตร์มานี่ไอน์สไตน์เขาสอนให้ผมได้รู้ว่าจินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้ครับ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยโดนสวรรค์อนันต์วิทยาคุยทับเรื่องการชั่งน้ำหนักเข้าให้แล้วครับ
ขวดน้ำใช่ไหมครับใส่น้ำวางไว้น้ำก็จะอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับแต่พอเราบีบไปปุ๊บน้ำมันสูงขึ้นมานี่เองครับผมก็เลยเอามาคิดเป็นไอเดียของเครื่องชั่งของผมพอมีพอมันเริ่มมีน้ำหนักเข้าไปมันก็จะกดถุงเลือดที่มีใส่น้ำอยู่ให้มีน้ำมันพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็จะวัดสเกลไว้ว่าตรงนี้นะคือหนึ่งกิโลกรัมการวางผมพยายามวางให้ตรงกลางนะครับ
ตอนแรกผมก็จะมาลองพูดกลไกคร่าวๆก่อนนะครับใช้กลไกเข้ามาช่วยครับตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเป็นแบบอัดธรรมดาเข้าไปเหมือนเครื่องคั้นส้มแบบบีบเข้าไปอย่างนี้แบบใช้แรงกดเข้าไปมันก็คงใช้แรงมากครับ
อย่าบอกนะเป็นวาดอีก
ผมก็เลยทำเป็นสกรูขึ้นมาครับซึ่งมีความถี่ของสกรูมากและทำเป็นคันสองอันเพื่อให้หมุนได้ง่ายขึ้น
ถ้าไปอัดอย่างเดียวไม่พอ
ไม่ไหวครับ
ต้องต้องหมุนต้องหมุนเอาต้องคั้นอย่างนี้เอา
แล้วพออัดอ่าอัดบีบขันเกลียวของฝิ่นเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะได้มาแล้วก็มีกลไกส่งเข้าสู่ แท่นกรองนะครับผมซึ่งจะกรองด้วยถุงกาแฟครับผมแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดของปัญหานี้ก็คือ เราจะเลือกผลไม้อย่างไรที่จะทำให้น้ำผลไม้เนี่ยใสได้คือน้ำผลไม้เนี่ยเวลาเราคั้นมานะครับผมเราจะได้มาในลักษณะน้ำใช่ไหมครับที่ค่อนข้างขุ่นหน่อยหนึ่งไอ้ขุ่นๆเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียกว่าเพคตินครับผม
คืออะไรฮะ
เป็นลักษณะคล้ายๆกับคาร์โบไฮเดรตนะครับผม
เรียกชื่อว่าเพคติน
ครับใช่
ครับ
เวลาเขาทำไวน์กันเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่าแทนนินไอ้แทนนินตัวเนี้ย ที่มันจะมีรสออกฝาดๆหน่อยนะครับผมอย่างสมมติกล้วยเนี่ยเวลามันดิบอ่ะมันจะมีรสฝาดนะครับผมผมก็เลยใช้กล้วยตานีเนี่ยคั้นไปกับผลไม้ในที่นี้ด้วยแล้วเวลาแทนนินกับเพคตินนะครับผมมาผสมมามารวมกันเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเกิดเป็นตะกอนขึ้นอ่าพอเกิดเป็นตะกอนขึ้นนะครับผมแน่นอนแล้วโอเคมันเป็นตะกอนแล้วก็ส่วนที่ไม่ใช่ตะกอนก็จะใสนะครับผมซึ่งตะกอนนี้เราก็สามารถนำไปกรองด้วยผ้าสำลีหรือว่า activated carbon ธรรมดาได้นี่คือกลไกของเราครับ
และนี่คือการนำเสนอของสวรรค์อนันต์วิทยาจังหวัดสุโขทัยครับ อ้าวมาดูกันบ้างคำถามซักค้านจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยมีอะไรสงสัยมีอะไรอยากจะถามเพื่อนประเด็นไหนยังไงเชิญครับ
ทำไมเราถึงใช้ผ้าสำลีเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วมันไม่ดูดน้ำเก็บไว้เหรอครับ คือคือเราใช้ผ้าสำลีเยอะขนาดนี้
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
ครับ
ขอเรียนเรื่องปริมาณน้ำก่อนครับ คือปริมาณน้ำถามว่าโดนดูดไปกับผ้าสำลีไหมคือโดนดูดแน่ไปโดนดูดแน่ครับแต่ปริมาณน้ำผลไม้ที่เราเลือกมาก็เยอะกว่าความต้องการที่โจทย์ เขากำหนด
คือคิดว่าเยอะกว่าหนึ่งกิโลแน่นอนหรือว่าหนึ่งพันซีซีเยอะกว่าแน่นอน
เยอะกว่าครับ
เลยไม่ห่วงที่เขาจะดูดไปบ้างก็ช่างมัน
ใช่ครับแล้วตรงนี้คือเราพยายามอยากกรองให้ได้มากที่สุดครับ
ตอนที่เมื่อกี้เราบอกว่าเวลาเราวางเนี่ยผมจะพยายามวางตรงกลาง นะ